นี่เดี๋ยวก่อน นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นกังหันลม
ใช่ แล้วก็หันลง
เอาปล่อยมือ เอามือออกกัน จะเป็นกังหัน มาถามหน่อย เป็นยังไงบ้าง
สนุก
หืม
สนุกได้ดูหนังตกใจเลย
หนังตกใจเลย
ตกใจเรื่อง ทำไมว่ากินไก่ตัวนี้ดิ
หืม
อ๋อทำไมว่า
เป็นยังไงบ้างอ่ะ พูดให้ฟังหน่อยสิ
สนุก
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 แล้ว มันได้ดูหนังยังไงบ้างอ่ะ
เรื่องอย่างน่ากลัว
น่ากลัว
หนูตกใจตอนที่ ไปหนูใส่แว่นตาให้มันใกล้ๆได้อะ
อ๋อ ใส่แว่นตาสามมิติ ใช่ไหม
ใช่
แล้วภาพมันจะลอยมาใส่หน้าอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วมันเราจะ มันเพราะว่ามันอยู่ไกลอ่ะเพราะว่าสามารถเราดูได้ด้วย เพราะว่าหนังไอติมันสามารถดูได้ด้วยถ้าหนูถอดอ่ะทำไมมันตัวใหญ่ขึ้นเฉยเลยอ่ะ
แล้ว จะเป็นยังไงสนุกไหมนี่
สนุกเหรอ
สนุก พรุ่ง
กินหนู
นี้ได้ไปไหม
ไม่ไปเหมือนเดิม
ไปกี่วันเนี่ย
ผม
หืม
เขาบอกว่า
2 วัน
สวัสดีไปเที่ยวเหมือนเดิมแล้ว
อ๋อ คือไปเที่ยว2 วันเลย
ใช่ได้ไปดูหนังอีก ที่เรายังไม่ได้ดูหนังใน
เอาวันนี้ไปทำอะไรบ้างกิจกรรมอ่ะ หืม อะไรเนี่ย ไม่ได้ น้ำแดงไม่ได้
มันไม่ใช่น้ำแดงอันนี้มันน้ำเขียว
มันคืออะไร นั่นแหละน้ำอัดลมมันกินไม่ได้
มาเขา
ไม่ได้ ไม่ได้ ห้ามกินเด็ดขาด
หนูซื้อมา
ไม่ได้ ไม่ได้
หนูซื้อมาเองอ่ะ
ใครซื้อมา
หนูซื้อมาเองหนู
ให้กินนิดนึง
ไม่ของหนู
ไม่ได้
หนูไม่ได้ซื้อมาให้พ่อ
ไม่ได้ ไม่ ห้ามกินน้ำอัดลมไง
มันคือมัน เมื่อวาน
ของตัวเองก็ช่างไม่ให้กิน ให้กินนิดเดียว
ไม่
ไม่ได้
ของหนูเอง
ก็ไม่ให้กินไง
ของหนู
มันกินไม่ได้ ไม่ให้กิน
ของหนู
มันยังกินไม่ได้ ถ้ากินน้ำตัวนี้ห้ามกินข้าว เอาไง ให้กินนิดเดียว เอานิดเดียวหรือยังไง ฮะ พอ ปิดไว้ พอ เอามา หกหมดแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเขาจะไปอีกวันไหนนะมาพูดให้ฟังหน่อย เดินออกมา
ไม่รู้เหมือนกัน
พรุ่งนี้ไปอีกไหม
ไปอีเหมือนเดิม
ไปอีก
ว่าทำไมเหลือไก่แค่นี้อ่ะ
หืม
ว่าเขากินไก่กี่ตัวน่ะ
กินตัวหนึ่ง
โอ้ทำไมหนูว่าหนูทำไมไม่ฟังหนู ชื่อตัวนี้
เมื่อเช้าเขาทำอะไรกิน เมื่อเช้าได้กินอะไร
กินไก่
กินไก่อยู่ไหนอ่ะ นี่เหรอ
นี่ไง
ไม่มี
มันไม่เหลือไก่ด้วยหรอ
เมื่อเช้ากินอะไรอ่ะไม่มี
ไก่หมูปิ้ง
อ๋อหมูปิ้ง ตื่นสายเลยสิเมื่อวานเช้านี่
เช้าไม่มีรถโรงเรียน ก็แกะรองเท้าให้หน่อย
แกเองโตแล้ว ล้างมือหรือยังไปล้างมือก่อน
หนูแกะรองเท้าก่อน
ล้างมือในห้องครัวนะ เป็นยังไงบ้าง น่า
สนุกมาก
สนุกมาก
และหนูกลัวหนังตกใจ
ถ้ากลัวไม่ต้องไปพรุ่งนี้
ตรงนี้หนูไปอยู่
ไป
ตกใจนิดเดียวเองไม่ได้ตกใจเยอะ
เหรอ
ไอ้ปลา สามารถมุดเลยและสามารถมันกินอ่ะตัวปลาได้
อะไรกินตัวปลา
ตัวสี ส้มอ่ะ
ปลาสีส้ม
ใช่มันมองไปข้างมันพูดไปข้าง ตรงนี้และมัน มุดลงไปแล้วมัน ลาวจับปลากินอ่ะ
เหรอ
ใช่ไอตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันทำท่ายังไง
มันทำท่า
ทำให้ดูหน่อย ทำให้ดูหน่อย
แบบ อัพอ้าปากแล้วกินแล้วก็วิ่ง แล้วก็รีบมา
มันทำยังไง
ไอ้หอยมันสามารถลดแสง
น้องนั่งกับใคร
หนูนั่งกับ มีตัง
มีตัง
ว่าเพราะว่า หนูกลัว เอากินข้าวได้ปะครับ
กินข้าวอะไรเดี๋ยว
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ทำดูก่อนทำยังไงทำให้ดูก่อน
แล้วมันรีบน่ะรีบเร็ว
ทำยังไงมันทำท่ายังไง
งับเร็วเร็วอ่ะ งับเร็ว
เป็นสามมิติอย่างนี้เหรอ
ใช่แต่มิติมันสามารถหาเข้าใกล้ๆเราได้ด้วย
มีใครร้องไห้ไหม
ไม่มีใครมีแต่มีคนแต่คนตกใจ
ตกใจเฉยๆไม่มีคนร้องไห้เลย
ใช่
ไบรอันไม่ร้องไห้เหรอ
เราห้าแต่ตกใจเฉย
อย่าเพิ่งเปิดทำอะไร ไม่เอาไม่เอา
หนูอยากใส่แขนคอ
มันแขนไม่ได้มันไม่มีอะไรแขนโอ๊ยหยิบขึ้นมา
มันไม่มีอะไรแขวนมันต้องเอาอะไรแขวนไว้อะ
เอาอันนี้ทอดก่อนให้เพื่อนดู
ฮะ
นี่เป็น กล่องของขวัญ เป็นครบรอบ ของบริษัทอะไรเนี่ยจำไม่ได้
หนูจำได้ที่มัน
ครบรอบ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะเป็น
สร้อยคอ
จี้ของแพนโดล่าเอาเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้เพื่อนดูหน่อย เบาๆเบาๆเป็น
ก็เห็นด้วย
อัญมณีแท้นะครับเป็นเงินแท้
เงินอะไรมันคือเงินแท้ๆเลย
เอาเปิด
เปิดยังไง
ไหนพ่อเปิดเอง
แต่แล้วได้ เปิดแบบนี้
มานี่มานี่
นี่
อ๋อนี่ไงไม่จับไม่จับไม่จับปล่อยปล่อย
ไงให้เบลล่า มันคืออะไรอะจับ
นี่เดี๋ยวก่อน นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นกังหันลม
ใช่ มันก็หันลง
เอาปล่อยมือเอามือออกกัน จะเป็นกังหันลม มีพลอยไหม อ๋อมีพลอยด้วยนะครับ
Happy birthday ซีมิน
อันนี้เป็นของบริษัทเขาให้มานะครับ บริษัทแพนโดล่าเนาะอยู่อัญมณี ให้มา ของขวัญ ได้มา2อัน
Happy birthday ซีมิน
ของแพนโดล่าแท้นะครับของบริษัท เพราะว่าทำงานที่แพนโดล่า ประเทศไทยเนาะ อัญมณี คนบางคนอาจจะรู้แบรนด์นี้นะครับคือก็มีชื่อเสียงอยู่ ทำอะไรอ่ะ
กินข้าว มีข้าวต้มน้ำจิ้ม
กลับมาถึงก็กินข้าวเลย
หิวใน
ไปโรงเรียนไม่ได้กินเหรอ
ไม่ได้กินเพราะว่าเราพักก่อนกินแต่น้ำ
ต้องมีข้าวสิ
ไม่มีข้าวเลย
พ่อไปถามครูไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวพ่อจะโทรไปถามครูว่าอันไม่ได้กินข้าว
มา มาพอมา หนูจะกินข้าว แต่ให้กินข้าวตัวเดียว
โกหกทำไมล่ะ โกหกทำไม
ว่า หนูดูบนรถ เพราะหนูหิวเลยอ่ะ ว่าหนูตอนหนูพูดรถ
มาครับเจอกันตอนนอน
ใช่